รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย โมเดิร์นไนน์ทีวี และบริษัทแก๊งซุปเปอร์จำกัด ร่วมกับ รถจักรยานยนต์ฮอนด้า
เราเพื่อนพ้องพลังมันอยู่ในมือเธอจง
เป๊ปซี่
รอโอกาสคนที่สองเรามาปล่อยของเรามาปล่อย
โฟร์โมดทีนพลัสเสนอ
ประลองฟันเราเพื่อนพ้องพลังมันอยู่ในมือเธอจงอย่ารั้งรอโอกาสคนที่สองเรามาปล่อยของเรามาปล่อยของเรามาปล่อยของประลองฟัน
สดใสร่าเริงขนาดนี้ครับเอ๊ะนี่มันกี้หัวฟูหรือกี้หัวฉีดกันแน่เนี่ย ยอดน่ารักน่ารักแบบนี้กับรายการแบบนี้รายการที่คนดูกันทั่วประเทศเพราะนี่คือรายการ แน่นอนครับว่านะครับวันนี้ภาคกุ้งอยู่ที่โรงเรียนวิทย์พาณิชยการครับโอ้โหน้องสวยสวยทุกคนเลยนะฮะแต่ว่าเอ๊ะเดี๋ยวก่อน จะมาตามหาคนดูดีครับผมใครจะพาผ้ากุ้งไปหาดีฮะมีไหมฮะคนไหน
อยู่นี่
ไหนฮะ
ดิฉันปุยนุ่นค่ะ
น้องปุยนุ่น
ถูกต้องค่ะ
จะพาผ้ากุ้งไปหาคนดูดีเหรอครับ
ใช่แล้วค่ะพี่ภากุ้งอยากเจอใช่ไหมล่ะคะ
อยากเจอมากเลย
โหโรงเรียนนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครไม่มีของดีนะคะเราไม่ให้เรียนหรอกค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่แล้ว
อย่าเสียเวลาเลยครับเราตามหาคนดีกันเลยไหม
ไปกันเลย
ตอนนี้เราก็ได้อยู่กับคนดูดีของเราในวันนี้แล้วนะคะ
กติกาก็คือมิวจะต้องตีปิงปองกับเพื่อนเรื่อยๆนะคะโดยที่ปุยนุ่นนะคะจะมีโจทย์ให้ถ้าตอบถูกรับรางวัลจากโฟร์โมสทีนพลัสไปเลยค่ะ
โจทย์ของเราในวันนี้นะคะ
ห้าบวกสามบวกห้าบวกเจ็ดก็เท่ากับเท่าไหร่คะห้าบวก บวกห้าบวกยี่สิบค่ะถูกต้องนะคะ ฉลาดได้ดูดีด้วยแบบนี้รับของรางวัลจากโฟร์โมสทีนพลัสไปเลยค่ะ
โอ้โห คนดูดีทั้งนั้นเลยครับ
เป็นไงล่ะคะบอกแล้ว
คนดูดีมากๆเลยแต่ว่าวันนี้ครับเราจะมาเรียกได้ว่าหาสุดยอดคนปล่อยของในธีมอะไรกันดีครับเนี่ยวันนี้
ใช่แล้ว นี่เลย
นี่เลย
เตะค่ะพี่ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลมวยไทยหรือว่าเทควันโดนะคะเยอะมาก้เลยพี่ภากุ้ง
โอ เกี่ยวกับการเตะ
ใช่แล้วค่ะ
เตะ นี่เตะตาไหมจ๊ะ
ไม่ค่ะ
ขอบคุณมากเลยโอ้โหเดี๋ยวป้าเตะปาก
ไม่เป็นไรค่ะพี่ ยังมียังมีปุยนุ่นอยู่ค่ะ
โอเคครับวันนี้เกี่ยวกับการเตะแน่นอนแต่ว่าจะให้พี่ภาคกุ้งไปหาคงไม่รู้ว่าใครเป็นใครอ่ะ
ใช่แล้ว พี่ภากุ้งไม่รู้อยู่แล้วเดี๋ยวนุ่นจะพาไปเดี๋ยวเราจะพาไปดูคนที่มีของจัดไป
โอ้ จับไปเลย
โอ้โห เมื่อกี้นะคะ เราก็ได้ดูลีลาการเตะลูกฟุตบอลไปแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ อยากจะให้พี่เขาโชว์พลังเตะหน่อยค่ะ งั้นไปกันเลยค่ะ พลังเตะขามากขนาดนี้ เราไปปล่อยของกันเลยดีกว่าค่ะ
และนี่คือยุ่งค่ะ
และคนนี้ครับขอมาทดสอบพลังเตะกับเขาด้วยเพราะมั่นใจในพลังขา โนเนะมือกลองครับ คนต่อไปครับ ใช้ขาเหมือนกัน ขอร่วมเล่นเกมด้วยครับ จะเตะไหวหรือไม่ ต้องคอยเชียร์เขาครับ
เดี๋ยวเราไปปล่อยของกันดีกว่าค่ะ
หยุดก่อนค่ะหยุดก่อนค่ะ โอ้ย
สำหรับผู้ที่มาปล่อยของพลังเตะครับ ใครจะปล่อยของได้เหนือชั้นบ้างติดตามช่วงหน้า